โค้ชด่วนชมลูกทีมนิ่งขึ้นจนชนะโครเอเชีย ด้านอัจฉราพรกล่าวไม่ประมาทเกาหลีใต้ โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชื่นชมลูกทีมหลังเอาชนะโครเอเชีย โดยชี้ว่ามีความนิ่งมากขึ้นทำให้ผิดพลาดน้อย ด้านอัจฉราพรคงยศ ยืนยันไม่ประมาทเกาหลีใต้แน่นอน หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไป 3-0 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 รอบแรกกลุ่ม B นัดที่ 3 ที่เมืองกาดันส์ประเทศโปแลนด์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลังจบเกมการแข่งขัน โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชระเมธากุล มองว่าลูกทีมมีความนิ่งและเล่นกันได้ละเอียดขึ้น เล่นผิดพลาดน้อยกว่าโครเอเชีย พร้อมชื่นชมทีมงานวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ทำให้ผู้เล่นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แม้จะได้พักผ่อนค่อนข้างน้อย สำหรับเกมวันนี้เราพยายามรักษาเกมของเราให้ดี ด้านทีมโครเอเชียเป็นทีมที่ดี มีสปีดบอลที่รวดเร็ว บล็อกสูง โชคดีที่วันนี้เราผิดพลาดน้อยกว่าเขา รวมถึงการทำคะแนนของเราจากการตบเริ่มที่จะกลับมาทำให้พวกเราได้รับชัยชนะในวันนี้ ส่วนเกมต่อไปกับเกาหลีใต้เราจะประมาทไม่ได้ แม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งแพ้มา แต่ว่าเขาก็มีมาตรฐานของเขา เราก็ต้องทำการบ้านให้หนักละเอียดขึ้น โค้ชด่วนกล่าว ด้านเพียวอัจฉราพรคงยศ มือตบหัวเสาทีมชาติไทย ที่คว้า MVP ในแมตช์นี้ กล่าวว่าหลังจากที่แพ้โปแลนด์เราเล่นแบบกดดันตัวเองมากเกินไป แมตช์นี้กับโครเอเชียทุกคนกลับมาเล่นอยู่ในฟอร์มของตัวเอง ก็เป็นการคลายความกดดันไปในตัว ส่วนแมตช์ต่อไปที่จะต้องพบกับเกาหลีใต้ เพียวบอกว่าเราไม่อยากจะประมาททีมไหนเลย รักษามาตรฐานในการเล่นของเราไว้ และผิดพลาดให้น้อยที่สุด ถ้าเราปล่อยวางทุกสิ่งอย่างไป อย่างวันที่พบกับโครเอเชีย เราลงไปเล่นแบบรีแลกซ์มาก เหมือนกับไปนับหนึ่งใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ และผลงานก็ออกมาอย่างที่เห็น สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันพฤหัสบดีนี้ที่ 29 กันยายน เวลา 1 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย